ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดาครูบาอาจารย์ญาสนิทนิสหายร้อมทั้งเพื่อนประพฤติปรมจาร,ร์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่ามีความอาฆาพยาบาทและเบียดเบียน ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งโวงในอารามแห่งน,นี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆา ขอให้พระภิกษุสามนเณรและอุบาสกาอุบาสิกา,าทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเว,อเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบีนอย่าได้มีความทุกขก์กใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้ถวายปัดใจสีให้แก่ท้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอยน่ยามีความทุกข์กายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้หล่าเทวาดาอารักที่อารักขาขาา้าพเจ้าและหล่าเทวาดาอารักที่อยู่ในวิหารอาวาสอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่า มีความทุกกายทุกใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้ทงตัวผู้ทั้งปวงบุคคลทั้งปวง หิงทั้งปวงชายทั้งปวงพระอริยบุคคลทั้งปวงปุตชนทั้งปวงเทวดาทั้ง ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอยากแล้วกล้าจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนที่อาศัยอยู่ในทิฏพบุรพาในทิฏปัจฉิม ในทิศอุดอนในทิศพักศิลในทิ์อาเกณในทิศพายัพในทิศอีสานในทิ์หอระดีในทิศเบื้องล่างในทิศเบื้องบน สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงพูดทั้งปวงบุคคลทั้งปวงสัตว์ที่เนื่องด้วยอากาศธาตทั้งหลายทั้งปวงหญิงทั้งปวงชายทั้งปวงพระอริยบุตร ุชนทั้งปวงเขวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอยากแล้วกล้าจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนเรื่องบนไปจนถึงพวะคัรตรรง เลื่อนล่างไปจมกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแผ่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ต้องเที่ยวไปบนแผ่นดินจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนรัศจากเวรรัศจากทุกรัศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวะกระพรอเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจัก,กรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนประศจากเวรประศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวง เบื้องบนไปจนถึงภวะัตเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรสโดยรอบแห่งจักกรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในอากาศจงอย่าได้มีวาอาคาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกปราศจากอันตรายทั้งปวง